โอ้โห โอ้ยไม่เห็นน้องรถ วบวาบเลยอะ เพราะว่าไม่เนี่ยเพราะเทศกาลก็ขายของอยู่เยอะพวกคนไปเที่ยว แหล่งท่องเที่ยว
ตัวที่ขึ้นหลายอ่ะ
ไม่กูนั่งหน้านี่บ่ายโมงเลยจะบ่ายโมงเลย
เนี่ย
เออเงียบกลัวเลย นั่นไหนทุกสองนะชั่วโมง
ถือว่า
ว่าแต่ยิงไม่ได้ทางเลยนะ
ถือว่าปีนี้เงียบว่ะ
ทำไมมัน มึงเดี๋ยวดูเขาแปลงในก่อนถึงจะรู้ว่ามันเงียบหรือไม่เงียบนี่ตอนนี้
ไม่เงียบเนี่ย เนี่ย
มึงเอาว่าตอนบ่ายมึงถ้ามึงอยากเล่นไม่อยากก็บ่ายเลยว่าวิ่งข้างล่างเนี่ย
เออ
จะเอานานขนาดไหน
เออ
อืม
มาเรียนอยู่ช่วงนี้นี่ช่วงนี้
เออ จะเล่นแบบ
เอาอยู่มากัน
เมื่อนะผมว่าต้องไว้ด้วย เอานี่แหละมึงว่าใครรู้เรื่องนี่ เออผมบอกกูไม่นานเท่าไหร่
แปลว่า แปลว่ากูนานๆทีมาไม่รู้เลย
มึงเคยมาเกิดที่ไหมน่ะ
อย่างนี่หลายปีหลายปีเลยเนี่ย
เคยมาหรอก
แค่ผลมาดอก
เฮ้ยจะล้วงไม่ได้ล้วงมาทุกปีเลย
เออ
ไอ้เก่งไอ้บากนะ
มันให้ได้ดอก
โดนมันด่าเทอยู่
มาเรียนแม่ง งัว
เอ๊ะที่มาสนุกมาหาเรื่องหรือ
ตายหมดแต่นั่นน่ะ หาเรื่อง
ตายหมู่
สงสารแต่ลูกหลานเนี่ยหลอกเที่ยว
บาปคุณ
ไอ้ ปีไหน
นี่นั่น
มาปีสุดท้ายเนี่ย
เออ
มาปีสุดท้าย
นี่ ใครมีเรื่องไอ้เก่งนี่ นี่
แต่กูไม่ได้มามันกูขายหมูเออกูขายหมูเก็บมาเขากูยังถามว่าไม่ถึงทุ่มเลยใช่ไหมก็บ้านก็เลยมาอยู่ตรงไหนครับเออมาอยู่ข้าง
นี่ เออ
มาทีหลังเอง
โอ้มันยัง
แล้วบ้านปลายไหมล่ะ
เขา เอาลงไปประกาศเขาไปขอร้องเขาว่า โอ้เขาใจยินมึงเคยเอา
เป็น เป็นซะอย่างนั้นนี่
เอ๋ออกไม่ได้มึงว่า
ว้าย
ไม่ใช่มันอย่างงี้ดิมึงว่ามันออกไปได้ไม่ได้เลยแล้วมึง
ไม่ได้แล้วจะถิ่นก็หนู
มันแน่นเลยนี่ไอ้รถคือตกไปตามคิว
ลูกหลานจะเดือดร้อนได้เนี่ยคน
เออเดี๋ยวหน่อยลองเที่ยวนี่ กินเค้ก
ทำไมมันไปหาเรื่องเขานี่
ไปจับนมเขาหรอวะ
ไปจับนมเขากูไม่รู้
เอา
เขาเนี่ยเองไม่รู้เนาะ
เว้ย
โอ
พวกเองก็รู้ก็ไหน
้ บ้า
เขาเอาหัวแหมมันมีปืนด้วยมันจกปืนให้เห็นเลยแล้ว
นี่
เกม ขออยู่ ขอเขา
เองก็บอก แล้วพี่เออว่ะ
เฮ้ยปีหลังรถกูเสียกูจอดอยู่นี่
เล่น
เดินมาก็
เดินไป
เรียกกันเอง
เดินไปอ่ะเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ เออปีนั่นแหละเนาะ
เออเนี่ย
ปีรถเสียนี่หว่า
คิดว่า1 ทุ่มอะไรวันนี้ไม่กลับกันนะไปหา
ในรถมายังในรถมาไหม
มาเราแบบมาเรานั่งกินเหล้าอยู่กูบ้านนะกูว่า
นี่
เออกูนั่งลุกปุกก็หน่อยทำไมมันวันนี้มัน
โอ้ทำ
นานไป1 ทุ่มยังไม่ถึงบ้านเลย
อืม
ก็ห่วงไงก็บอกเดือนไปไหนนี่มันโทรมา
มีเรื่องกับมึงเลย
อันนี้ไอ้นั่นไม่ได้มาไอ้นั่นนี่ขายของแล้วเนาะ
ไม่ดีนำเลย
ทำไมมันนานไปมันมาทีมาดูทีหลัง
เอะใจเอานี่
เออ
คือมันนานป่ะ
นานก็เขา
เห็นกินเค้กอีกกูไม่อยากมาเลยตอนนั้นแหละกินแบบ ถ้าวะกูออกไงได้วะเนี่ยวะ ลูกร้านกูมาเต็มรถ
มันไม่ให้ออกเลยนี่
คือนี่ก็รถมันตกยืนมึงมาลองเดียวเลนเดียวมึงเคยไปไงได้มึงไม่เคยมาเดี๋ยวมึงตอนออกมึงจะเห็น
เออ
มึงไปหนีไม่พ้นหรอก หนีไปนั่น
มันมาจับเขาเลยนะ โอ้
แล้วรถมันไปไหนไม่ได้เลยรถมันก็ต้องต่อไปเรื่อยๆอ่ะมันเอาขยับตัว
มันเคยคือดูเว้ยอ่ะเล่น
เดี๋ยวมึงก็ดูแต่ทางลงดู
ไปนี่
ทางลงนะ
ก็นี่มันเริ่มเขามันก็ขยับตัวได้แค่นี้
อืม
มันไม่จะมีสองเลนนะมึงมีร่องเดียว
เป็นลงเดียว
เล่นต้องสร้างสรรค์อย่าไปทำงั้นแมวเดือดร้อนคนอื่นเนอะ
ไม่มันเล่นแต่อย่าเป็นรวมศูนย์เขา
เออ
เล่นได้
โอ้ยตาโอ้ยตาย
โอ้ เย็นฉ่ำเลยลุง
เย็นจ่อยเลยตาเอ้ย้
โอ ย
ไม่ต้อง
ทาแป้ง
เย็นเจี๊ยบเลยเย็นเจี๊ยบเลยพี่อยู่นี่
ทาแป้งเขาไม่แหวดอก
เออไม่ไหวดอก
ทาแป้งเขาไม่แหวเขาดูว่าลูกกันได้
โอ้ยไม่ได้
อื่น
เออ
ไม่เคยหนีเขา
เดี๋ยวอื่นไม่ได้ ที่นี่จะชอบ
ก็เหมือนโอเค
ที่นี่จะชอบแบบไหนก็อย่าไปทำ
ไม่เขา เหมือนโอ้เขาเราไงก็เขามาทำลูกหลานเองละอ่ะมึงคิดยังไงเออก็เหมือนกันไง
หนีมันยอมเองโอ้ยยกมือไหวขอบอกจะกี่ร้อยเองก็ไปขอมันยกมือไหวมันโอ้พี่ขอโทษขอโทษโทษน้องเขาไม่รู้เรื่องไอ้นี่ก็ไม่รู้เรื่องด้วยทูนไปหาเขาอีกโอ้มึงว่าตกกันตกกันหลายที
อืม เนี่ย
ตกกันลากกันโอ้ย
และเราแสดงบทลงไปนะเขาถึงว่าเชื่อเราว่าเราควบคุมเขาอยู่
ทั้งตกทั้งลาก
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะเขาเอาตายทั้งคันรถเลยบอส
เออ ถูกถูก
คือว่าเองควบคุมก็ไม่ได้
ถูกต้องอืม
แต่ ถ้าเองทำเองตบเองอ่ะ
แต่มันก็ไม่
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
เครียดไม่อะไรนี่นะกูไปเครียดกูบ้านกูไปคุยหามันเป็นแบบมือ กูหามือทำให้ลูกหลาน
ถ้ากูอยู่อะไรบอส
ได้บวชไอ้พงอยู่มึง
กูถีบ
อืม
เขารถอัดเขารถเหยียบเอาตีนเหยียบไปแล้วกูบอก
เออ มันต้องเงินแล้ว
เพราะว่าทุกคนนะเขาเดือดร้อน
ใช่
แล้วคนอื่นเขามองเรามาก่อนเขามองว่านิสัยเหมือนกันนี่หว่าเองมาทั้งรถนี่คือกันเนี่ย
อืม เออก็ใช่แล้ว
ถ้าเองทำอย่างนั้นปั๊บเขาไม่กล้าทำหรอก
อืม
เองซื้อใจก็ก่อนเลยเองซื้อใจ
ลูกหลานเองมันมี
อืม
ก็ก่อนเลย
ใช่
บอกมันผิดจริงไหมพี่เดี๋ยวผมจะเองจัดการเองผมสัตว์เองเดี๋ยวผมสัตว์เองผมซื้อเดี๋ยวผมสัตว์เองเลย
ซื้อ เออ เออซื้อใจไว้ก่อนเลยอืม อืม
พี่ผมขอโทษตัวไหวก็ตบเอาไม่กลิ้งตรงนั้น
ถูก
ทาแป้งเนี่ย
ก็พอ
ใช่
เอาพอซื้อใจก็ก่อน
ตา
อืม
นักเลง
แปลงเมียงี้เหรอวะ
อืม
แต่นักเลงซื้อใจใจไม่ต้อง
อ้าว
เออ
ซื้อแน่เลย
<chuckles>
บอกผมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมจะการตบแม่งถีบมันงานอัดรถเลย
มันด่าแม่เมีย
แต่ว่านิสัยกูไม่ชอบอะไร
อืม
กินต้องขนาดไหนกินได้ที่เขามาเที่ยวที่ไหนไม่กินกัน ทุกคนรู้มาเที่ยวกันทุกคนไม่มีใครมีว่าหรอก
ใช่ใช่
จะเป็นอะไรกันด้วยก็มา
อืม
เดี๋ยวจะขึ้นมาหมดแล้ว
ว่ามันห่วยกว่ามันห่วย
ที่ เอา
ห่วย
ไอ้
ชั่วโมงหนึ่งเขาถึงก็เลย
ไอ้พอเขาไม่ชวนก็เครียดแล้วก็มาก็เป็นสิอย่างงี้ใครก็อยากจะชวนมึงล่ะเออ
กูว่าข้าว
งานนี้ก็ไม่ยิงไม่เปลืองเองก็ ยิงนางก็ตอนนั้นก็เนาะ นี่ก็ซื้อมากินไหมล่ะกินของนางอย่างนี้
มีที่นั่งมันนะ
นี่แต่พวกเนี่ยเขาเที่ยวเขาใส่เขาโชว์
มี โอ้แต่เขาก็ไม่กินหรอกเออ
เขาไม่กินหนังอะไรหรอก
เออ
แต่ก็ใส่เที่ยวเขาโชว์
ยิงนาง
อืม
นางร้าน
จะนั่งนะ
สั่งโทน
ว่า
มาคนเดียวมันนะ มาคนเดียวมัน
ใช่ครับ โอ้ยจับแกนี่ตัว
นั่งเดี๋ยวก่อนจอก่อนนั่งไปได้
โอ้
ไปหลังจอยิงเองไม่ใช่ไปได้นั่งเดี๋ยวก่อนไปได้
เอาโจ้
คู่แฝดเอง
ไม่ก็เลยกันตรงนี้ไงมันลงไม่ได้มันไหลไม่ได้มันไหลไม่ได้ เบียดเขาไม่ได้เบียดเขาต้อง หัวเขาติดอีกเลยเหนือติดเอง
เราดิวเนี่ย
เขาได้อยู่เบียดไปมันไปจะไปติดไอ้เลนเขาจะไป
เลนเขานี่ฝั่งเขานี่
ยิงไปเสกเขาคือเอาเลย
เออไม่ได้อย่าไป
เขาไม่ให้ยิงเขา
ยิงเขาอยู่เลยก็ต่อคิวเขาเลย
ไป จับแกนี่ตัว
ลุงเด้อลุง
ลุง
บอกเขาลุงนะบอกลุง
แน่แน่
แต่ไทยวิ่งสองเลนอยู่เลยแหละ วิ่งสองเลนอยู่เลย
ไม่มันเป็นตรงนี้แหละที่ตรงร้านค้าตรงนี้แหละ แต่ทุกทายแต่เบียร์ของเขาหรือเปล่าเบียร์ของเขา
ไก่ของเขาไอ้หมูปิ้งมา
เอามาใหม่
ไม่เอาหมาเข้าไปใน
หัวแง่ไปเลย
อันนี้ก็เดินเอาหมาเข้าในแบบแก๊ปเลย
แง่ไปก่อนแง่ไปก่อนไม่ใช่เขาได้จะไม่แง่เขาไม่ได้หรอก ดูมอไซค์มอไซค์มอไซค์
เราคือจ่อย